ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็วันที่ 22 กันยายน พศ 2566 นะคะ วันนี้นะคะ แอดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นลาวพัฒนานะคะของพี่สาวนะคะ วันพุธที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขแนวทางของพี่สาวนะคะ เขาแต่เลขวิ่งนะคะ เขาแต่เลขวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ เมื่อนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะ กับวันศุกร์วันที่ 22 นะคะเมื่อนี้ลาวพัฒนาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของพี่สาวนะคะนี่แหละค่ะ เพิ่นไห้นะคะ เพิ่นไห้ ติด4ติด0ติด7นะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ วัน ที่22นี่นะคะ พี่สาวเพิ่นจับให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อค่ะ กับบรรยากาศนะคะยามเช้านะคะ เมื่อเช้านี้ประมาณตี 3นะคะตี 3ฝนก็ตกลงมาอย่างแห้งเลยนะคะฝนตกลงมาอย่างแห้ง แต่ว่าตอนนี้นะคะก็สีครึมๆนะคะท่านผู้ชมสีครึมๆนะคะ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากพี่ฝากน้องพร้อมนะคะ การบ่เสียเวลานะคะเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพี่สาวกันเลยนะคะ ว่าพี่สาวเพิ่นให้ตัวใดนะคะ ลาวพัฒนานะคะ วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์เนาะ พี่สาว วิ่งลูดนะคะ บนล่าง อากาศอบอ้าวแต่เช้าเนาะค่ะ ฝนสิตก แนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ FC ทางช่องเอาไปพิจารณาเอานะคะ ไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ มี 2 มี 7 เป็นไหมานี่นะคะ อันนี้หลัก 10 บนล่างนะคะ 10 มี 3 กับ 8 หลักหน่วยเป็นไหมาใหม่นะคะ หลักหน่วย 7 9 แล้วก็ 2 นะคะเป็นไหมาแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม หลัก 10หลักหน่วยนะคะ จับคู่นะคะ ทั้งหมดมันสิมี เก้าตัวบ่ค่ะหรือจังไง เพิ่นจับคู่ให้มานะคะกับ 37 39 32แบบนี้แล้วค่ะ 3 7 39 32นะคะ แล้วก็ 8 87 89 82ทั้งหมด6ตัวนะคะ เป็นไหมาแบบนี้นะคะแล้วก็กันพร้อมนะคะเนาะกันเบิ้ลนะคะ มีตัวกันนะคะ มี 88นะคะ 33แล้วก็ 99นะคะ ก็มีตัวเด็ดตัวเน้นให้พร้อมนะคะตัวเน้นให้พร้อมเด้อค่ะ กันนะคะ เน้นให้ ที่ 8เด้อ 8 นะคะ 8 เพิ่นเน้นให้ที่ 8 นะคะ ตัวนี้หลักหน่วยเน้นให้ที่ 9 นะคะ มันก็จะเป็น 89 นะคะ ฮ้อนแต่เช้าเลยนะคะท่านผู้ชม หลักสิบนะคะ แล้วก็หลักหน่วย เพิ่นให้มานะคะ ค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2566 ตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวนะคะ วิ่งรูดบนล่าง ให้หลักสิบมี 3 กับ 8 นะคะ หลักหน่วยมี 7 มี 9 มี 2 นะคะ จับคู่ 37 39 32 87 89 82 ตัวกันนะคะ มี 88 33 99 นะคะ กันเบิ้ลเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่านะคะ เพิ่นเน้นให้นะคะ หลักสิบคือ 8 นะคะ หลักหน่วยคือ 9 นะคะ เน้นที่ 89 เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ เน้นที่ 89 นะคะ เลขสามตัวนะคะ เพิ่นว่าคันมักนะคะ เดี๋ยวลงให้ โอ้ ปากกาอันมึกก็ได้นะคะ เพิ่นให้ 7 มานะคะ ให้มา 7 เลขสามตัวเด้อค่ะนี่ คันเพื่อมักนะคะ 7 8 9 นะคะ เพื่อมักนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนาของพี่สาวนะคะ สิเข้าสิหลุดกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้ FC ทางช่องเอาไปพิจารณาเอานะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ FC นะคะ เฮงๆ รวยๆ ถูกลาวพัฒนาไปนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ ขอให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ